ใจเด้อใจเด้อ
เฮ้ย
คือน้ำใจเย็นได้ป่ะ
แม่นบ่ถ้าเห็นบ่ไหม
เอ้ยโดยสบายดีนะลูกโดยสบายดี เนอสบายดีอยู่
เลย นี่
เนอลูก
โอ้ของไปนี่
สบายดีก่อนสบายดีก่อน
อุ้ยเย็ดเอาไปเฮ็ดคอยคอย
ลูกพิง
สวัสดีก่อน
มือเป่าอยู่เพื่อนเฮา
สบายดียัง
สวัสดีนะแม่
สวัสดีป้า
เนยเออ
แม่
จะอื่นแท้
บอน
ดีใจบ่ลูกดีใจบ่
ครู
ฮะ
จะเอาเค้กให้ได้บอกว่าให้มากินนอด
เอ อนั่นน่ะไม่ให้เพิ่น
พ่อใจเนาะ
ให้ตายโอ้
นี่แม่ชื่อมาให้ชองเลย
ให้ตาย
ดีใจบ่ลูกเพลงแม่กัน
หมูเด้ง
เกียวซ่า อีหลาได้เป่าไหมบ่อีหลาได้เป่าวะ ได้เป่าวะ
น้าไปอยู่
ได้เปล่าอยู
อ๋อหมูปะ
่
ฮะ
หมูได้เป่านำบ่
เป่าน้ำดู
โอ้ ให้ห้องเพลงให้เป่าลูก จิงกี้
นี่ไม่นะ
เยอะเอออย่าพาลูกมันแดะได้ลูก
ถ้ามันมันบ่งามไหมลูก
อย่าพาลูกมือเป่าอยู่เพื่อนเฮาลูกล่ะ
เออนั่งลงนั่งลง
ค่อยๆก่อนลูก
นั่งน้ำไม่เย็นวะนั่งแล้ว
ได้มาโอ๊ยอะไรครับ
เออยาเนาะนะ
อะไรครับ
อืม
ติดไว้นะลูก
ไปไปดู
ของเจ้าได้เราก็ถามหาได้นะ
มาเอาที่โฉกับผิง
โอ้ยำติดสูง
บอกให้เป่าอันนะให้อันห้องเพลงเบอร์เดย์ให้ดู
คุกไก่
โอ้หมูหมูได้ค่ะหมูห้องให้พ่อมบ่
อืม
เออ เลย มา ดีใจบ่ลูกมื้อนี้
เราอย่ามาบ่
ฮะ
เราอย่ามาบ่
น้องเอ็มบ่ได้มาเบิ่งหมูแล้วโอ้กินบานจังนี่
แมลงก็หนูมา
น้องเอ็มมาแรงลูกเอ็มมาก็ไม่ตู้ลูก อืม อยู่โรงเรียนก็ได้เป่าที่ลูกขนมก็เดือมาอีก
เออ
ซบหนึ่งบวกกินนี่
อ่าคือยังคือเจ้าคือบ่แบ่งหมู่กินน้ำหรอก บ่เจ้าคือบ่แบ่งหมู่เลย
เลยบอกว่าเค้กหัน
คุกไก่บุปะหายแรงปะอยู่คน
ฮะ เออ
คือไกลว่าบ่ป่ายเมื่อแม่ให้ป่ายเพื่อน
เออ
ให้บ้าไปสั่นบ่
เออ
ครูไก่บอกบ่ลูก
โอ้ย
ตักเฉย
โอ้ยจัก
แม่จะชื่อขนมห้องเป็นเดียว
บ่เมื่อ
เอาชื่อหยังกูนะ
ปิดห้านลูกฝนตก
เมื่อเลยดุ
เอาไว้ทูอยู่ดิกูอยู่อยู่กัน
นี่อ้างก็ใช่นี่เอาแม่ชื่อให้
โอ้ของไอ้นิ้วหรือว่าไอ้นิ้วแบบจีกเลย
อืมน้องน้องพิงได้ใช่ป่ะตอนเบอร์เดย์หนูกินนี่
ไปเยอะ
ใจอยู่
ใส่อยู
ใส่เพื่อน่ใส่ดอกเพื่อนอ๋อ ใส่บะแดงบ่นี่
ใช่
สาวครูคือบ่ถ่ายรูปให้เบิ่งแน่บ่
ใส่ถึกแน่ใส่ถึกแน่
ครูยังไม่ทายยังไม่ชงให้อ่ะ
ใช่เลยคู่ไก่
อืม ยังบ่ได้ส่งให้
เลยมันยังบ่ว่างเวีย
เออ เออ
เพิ่นน่ะงามป่ะโอ้สีม่วงคือกันเลยเอาไว้ก่อนลูกหลานมันทางเทิงผู้
ให้กัน
อ๋อ โอ้ น้องพิงน้องพิงให้อย่าได้เฮือนงามนะเมื่อเช้านี่
อืม
ไว้ไว้ก่อนลูก <coughs> ไม่ใช่ว่าลูกเจ้าอีกไรก็คือเช้านี่ เฮือนหลังนี้ป่ะ
คิดอันไปจัก คิดไปป้าป้าเราคิดไปจักแบบไรลูกเอ้ย
อยากได้แบบนี้
คิดไปกับพ่อจะได้แบบนี้
สิบศาสตร์ยังบ่ไล่
เออ
โอ้
ช่วย
สวยก็ดีใจ
อยากไล่แบบนี้เห็นเรือนงามๆอยากไล่แบบนี้
อืม
เจ้าหาเงินเห็ดเองแล้วอ่ะใหญ่เด้อเด้อ
อืม
เออ กูเลยชิดาพู
แม่นี่เบิดแล้วแม่นี่ บ่ได้ดอกลูกเอ้ย
เมื่อแล้ว
โอ๊ย
ไปเอาไว้ก่อนลูกมันสิรุดเฮียนะฮะเอาไว้ก่อน
ยังตกมันยังตก
เจ็บ
เน่เน่
ไว้ก่อนลูกล่ะมาแม่ไว้เห็นไหม
ไม่ใช่
เจ้าจะอย่าไปฉีกได้บ่งามได้บ่แรงนะบ่งามได้
อืมเออไว้
แล้วน้ำลูกเหมือนกัน
ไว้อันนั้นนะไว้ใส่
ฮะ
แม่น้ำอยู่
เออ อะไรงามอยู่
มือแรงนี่เฮ็ดทั้งมือแรงนี่ก็
ชี้ชี้
เฮ็ดตัวอยู่
จะอยู่ไผ
ว่าน้องเอ็ม เห็นน้องเอ็มไหมเนาะ
ชื่อใครยพี่
น้องพิงมาใส่
เออ้
โอ แม่เย็นบ่จักเห็นเนาะ
เออไม่ยินนะจ๊ะ
คือว่าน้องพิงได้เป่าได้อยู่โรงเรียนน่ะ
เออเบาอยู่
เป่าแล้วก็เป่าอีกใช่ดู
เออ โอเคเด้อ
เอาอีกก้อน
เออเป่ามือแรงก่อน
เอาเพลงให้แท้นี่
เนาะโอ
เป่าอีก้ก่อน
อืม
เค้กนั่นคู่ไก่ว่าว่าบ่ให้กินบ่
เออเอาให้แม่ป่าอยู่เพื่อน
เออให้เมื่อปาดอยู่เพื่อน
มาปาดอยู่เพื่อน
อ่า
คู่ไก่ยันจะเป็นมุกวะ
เออ
นี่แล้วอ่ะลูกไอ้
อืมอ่าตัวใส่ปลาบ่น
<coughs> บ่ได้ลูกมันค่าหันเดี๋ยวมันหักของเจ้านะฮะ
เดี๋ยวมันฮักแน่หนู
มันหักของเจ้านะฮะป้าป้าบ้านในเมื่อพ่อกันอยู่เฮือนเด้อป้าลุงเด้อมาหามน้องพิงเมื่อแล้วตอนนี้ ซื้อเครื่องซื้อของเรียบร้อยโอ้ยป้าเมื่อพ่ออยู่เฮือนมานี่
เจ็บเรื่อยห้องกิกๆที่
<laughs> ดีใจเห็นเอื้อย
เออ
ป้าป้ามาฮอดแล้วน้ำก้อนน้ำก้อนเขาใส่กระติกมาตั้งพี่เนาะไปแล้ว อันน่าใส่อะไรนั่นนะ มันเกิดน้องพิงกินขั่วมีกับพ่อ
แม่
โดยโด
แม่ขนาดให้ขนาดแค่นั้นเรียกแบบพวกเรา
หมักใส่หมักปุ้งโมเมนต์นะหมักปุ้งใส่น้ำหมักมุกหมักปุ้งแขนดู
แล้วไปเราจะตั้งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เราทำงาน
มาแก้เลยดูสิ
น้ำน้ำ
แม่
เออใช่แก้ดูเออใช่แก้ไป
แก้ไป
แม่เราบอกสบายนะ
อืม อ่า เครื่องดงก่อนบาทนี่ พักก่อน
เอาลูกเอาลูกพอเด้อ
ไว้ไหนก็ได้นั่งขนมนะ
ให้มันทายมันทาย
อืมเก็บขึ้นลูกหลักเก็บใส่ถุงยางลูก <coughs> ไปเตียงได้พลอย
กระตุกกระตุกน้ำจะได้ก็เดี๋ยวลงขึ้น
ไปเตียงได้เดี๋ยวข่อยจะจัดหรอกลงไปก่อน เพราะว่าเฮายังอันนั้นอยู่
กระตามมันก็จะกระตามมัน
ซ้ำอย่ากันยุ่ง
เออนั่นแหละเอาออก เอาต่อไป
กระปุ่นเดี๋ยวกระปุ่นก็เดี๋ยวเชียวเอาเขาคนลงมาไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจังเก็บบัดเดียว
ปลาเน่าแล้ว
แม่
หืม เอาไปนั่งก็ได้นะไปขังน้ำเด้อกระปุ่นเด้อแต่
ใครสร้างป้าสร้างป้าแต่ให้มือ
โอ้มันบ่ บ่แม่นนั่นแน่นอนนะ
หือ
ยัน
มันชื่อแตะมันบ่พออันมันบ่พอแตะเลยเราดูมีสำนัก
หน้าไม่เขาได้นะ
บ่พาไปน้ำพิงเลย
ไอ้บ่าวไอ้บ่าวเต้นหนึ่งลงไอ้บ่าว
เออ
ท้ายมาจัดการน้องไอ้โด
นี่นี่นี่บ่บ่บ่
อืม
อ่าเนี่ยใช่
ใช่ไหมโต๊ะเลยฮะโต๊ะไม่เลย
เออไม่ใช่
โดดลงนะโดดลงโดด
โดดก่อนเนี่ย
โดดลงใหญ่นึงโดดอะไรท้ายไปโดดมา ไปสิคนบงเครื่องก่อนมันครบบ่ ข้างในได้ออกมาเบิดหรอบ่
ไม่มีอ่ะ
ยังไงบ่ได้มีหรอ
อืมแต่พวกอันนี้หันนี่หน่อย
นี่นี่ลูกข่าวกับหมูปิ้งนี่
เอาไข่เอาไว้ต่างหากแล้วเนี่ยขึ้นไปที่ไข่นะ
มองพักมองผมค่อยพวกนะ
แล้วพูดแล้วไปโต๊ะผมไป
ไม่เพื่อนนั่นนะ
พักก่อนลูกหลานพักก่อน
นี่ถั่วพวกเนี้ย
กูปอกข้างในไว้สิเอาไว้มาแกงเลยยาไปเก็บเผาตู้ไว้ก็ มันรูปปลานะ โอ้โห มันห่อนเลยเนาะ ห่อนตัวมาพึ่งไว้แบบวันนั้นนะนี่มัน
ที่ลืม
เดี๋ยวจะมาล้างพักแล้วอ่ะ
ตามได้ไหมมาได้ของเขา
เรียนหากล่องนี้ ไปสิ
ไปที่นี่ก็ห้าม
นะนี่
ยกนิ้ว
ใช่คือหาหมดแล้ว
ไม่เอาได้มันเลย มาตัดแบบนี้ไว้ดิ
นั่นก็ปล่อยวะ นั่นก็บ่ได้เลย โอ้
เนี่ย
โอ้ยแพ้จะมาเป่า เอาไปใส่น้ำบ่ได้ยายลูกโน่โน่
แตกนะ
โมเมนต์แบบนั้นโมเมนต์แบบนั้นแม่บ่ได้เฮ็ดแบบนั้น
ไปเป่าอะไร
ไปเป่าบ่ได้ลูกปะเขาให้สินมาเป่าปะ ไปใส่น้ำกันนั่นเลยลูก
เป้าเนี่ยห้อยคืออันเทือนในทิศไหนลูก
อืมเป่าหอยลูกไอ้ที่บ่ได้มีมื้อน่ะ ไอ้คือเฮือนอันในแผก็
ได้หลงมือบ่
เมื่อมาอาบน้ำ
เมื่อถึงมาใหม่นั่งเด้อ
อืม
มาชูพื้นจะพายถึงเขา เนาะ
เฮ้ยค่ะของแม่ค่ะ ให้ตะกี้ไม่
จงไว้อันไออ่อนนั่นสองอัน ยังเหลืออัน
หนึ่งสอง
อ้าวกินหาอันกินว่าสามพวก
สามอืม
<laughs>
เอาให้เอามาตัวแม่กัดเลย
ยี่ แม่
เอาเอาไอ้เนื้อเมื่อไอ้แพ้
ไปดิน้ำแม่ไปดิน้ำ
ไอ้พวกไว้
เอากระดาษชู่แม่อันป้าเมื่อเนี่ยนะ
เลย
เด้อแล้วดิ
แต่ว่าตอนป้าซื้อผักกระหล่ำได้แม่ยืนเนื้อน้ำอะไร
ฮะ
ยืนมือน้ำตอนเข่าไป
เป็นเด้อแห้งเนี่ยที่ชาย อ่าป้าป้าเบิ่งก่อนบัดนี้ไปเรียน <coughs> พ่อเมื่อยังหัวลองพักได้จากเมื่อ
เดี๋ยวถามปลาแล้วพี่ปลา
ใช่ป่ะเราเอาเลย เออ
แล้วแม่
<coughs> แล้วมาใหม่สะเริ่มมาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะอย่าลูกละ เอ้ยอย่าจองลูกเลย
พี่ขอโทษนะ
เออถอยมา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  ถอยมาถอยมาออก
เย้เย้บ้าก็จะไปกินแค่แค่
โอ้ยเห็นโต๊ะก็ดีใจเชิญเชิญหมู่นี่ เห็นโต๊ะมาไว้กินเค้กแล้ว พอแล้ว
เย้บ้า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 
พอพอ
<laughs> โอ้ยเชิดว่าหลัง ป่าลุงเอ้ย พาลูกป่านี่ เอาโต๊ะไปเอาโต๊ะมาแล้วเพราะว่ามันจอสาดปูนี่มันก็น่าเกลียดไปพี่น้องเลย เนาะพอดีข้างในก็แมนอยู่ข้างในมันทางเขาก็ได้จัดเรียบร้อยแล้ว ดีใจว่ะนี่
ดีใจนี่
ห้องกิ๊กๆเลย
เดี๋ยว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 เจ้าคือภาษาคือไปหรอ
ไปเกิดไปลูกไป ไปเกิดหล่าได้ เกิดหล่าใช่ โอ้น่ะ
เออฝนตกได้นะลูกให้ไปใช้เกิด
เย้พนน่ะ ป้าป้าโต๊ะมานั่งกินเค้กแล้วพนน่ะ
บ่ลูก
นั่งกินเค้กได้มันเนี่ยเพื่อนเจ้าน่ะมีขี้ตมมันแช่หมูมานั่งไว้สิบ่สะ
เออนั่นแหละลูกอย่าบอกกัน
ในเพื่อนกับหอมๆเนาะเพราะว่า
เออ
แต่ละปีก็เอาโต๊ะมาคู่ปีให้พี่น้องเพราะว่าทำเอามากับบ่มีหมอง
เออลูกข้าว มันโดนใช่
นะลูก หืม น้ำก้อนเอาไว้ให้แขกลูกอย่าเจ้าอย่ากินนะลูกเลยเจ้าไออยู่เด้อ <coughs> ให้หนึ่งเข่าไว้ บ่ลูกบ่ ทำเอาแม่บ่โทรบอกโทรบอกหมู่ว่าบ่มากะยา
เออ
เอาไว้ลูกโดยคำพูดลูก
ให้สิมา
<coughs> เอาโต๊ะมาอันไว้ลูกหลานแม่
ปิดไว้ไหมลูกจะมันมันเปื่อยนะ
เปิดบ่ได้ลูกอันไว้ลูก อืมอันไว้เออเก่ง
แล้วเอาแล้วจะพอแล้ว
หืม
จะพอแล้ว
น้องพิงเอาเบ้าหน่อยหนึ่งได้เลยแต่ว่าน้องพิงตัวแมวเบิ่งแมวให้มา นี่นี่น้องพิงเอานี่
เจ้าหน่อยมัน เจ้าหน่อยมันโมโหมันผมไม่ผ่านมาได้ดูไหม
เออเอาหนึ่งไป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 พ่อนี่ เย็นแม่จกให้เด้อแน่ตกแล้วแมวให้เด้อเด้อ อย่าเอาเด้อเด้อพอเด้อบัดนี้โอเค จะไปเอาเพื่อนไปนะ
สร้างนะ
อืม พอสีนั่งปูสาดอันนั่งอยู่นี่ก็มันแคมทางเนาะ แล้วนั่งขี้พูนอู้มาเด้อโอ้ยกำลังกินกระปุ้นแซ่บๆหมดเลย
อ๋อกินแล้วจะกินก็พูดแซ่บแบบ ออโต้นี่แหละมันจะไม่ได้ว่านั่น
อืม เฮาแล้วแต่ละก็เอาเขาเอาเหล้าละบางทีเราก็เอาหาสิบพันเนาะบางทีก็แสนหนึ่ง
ห้าสิบ ห้าสิบมันแต่ว่าโมโหว่าปี
อืม บ่ งานมันเกิดพี่นี่มันเกิดแม่บ่นี่ป่ะ
เออมันเกิดแม่แหละ
อร่อยนะพี่
เกิดแล้วพิงว่าใช่
เอาเต้นให้เบิ่งหน่อยสิแอวลั่นป้าลงดู
เอาเฮ็ดไปได้บ้านไหนมันเกิดดีใจไปไหน โอ้ใช่
บ่เฮ็ดดุบ่เฮ็ดบ่ซะ
เบอร์ได้แบบนี้น่ะเด้อ
จ่อเขาแตกได้ดุบ่เฮ็ดเด้อ
จังหน่อยว่าจังหน่อยปลาลุงปลาลูกพิงดื้อเด้อฮะ
เด้อ อืม ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอ้ยสอนเอ้ยไส้ ไอ้สินมาปองปุ้งด้วยนี่
อืม
ไอ้สอนกำลังมาถ่ารถน้ำพอไอ้สินอยู่ อะไรบ่ นี่แม่ให้มาแล้ว เด้สินมาแล้ว ดีใจ ก็จอดพูดเราทำจอดพูด
แม่สีมาแล้ว
เอาไว้ลูกเอาไว้เอาไว้วันนี้เออ มาพี่มาพี่ไอ้ช้อนอยู่พี่ลูก มาพี่ลูก เล่นไปเลย มากินเค้ก อืม
อ่าไปเรียกเรียกเรียกไว้ในเรื่องก็ได้ไปทางออก แล้วตอนนี้เป็น
อืม บ่ได้นุกหล่ะแม่
เดี๋ยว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 ทางนี่
เดี๋ยวป้าปุ้งเด้อสามคนน้ำเจ้าเด้อ <laughs> พองลมพอดี
เออ เอาจับขาไว้ ฉันถือตัวถือตัวได้
เออเอาไว้ลูกพุ่นนะลูกไอ้สินจะเข้าในอยู่ลูก อย่าแต่โมโบนะ
บางเรื่องประตูมันนั่นเด้อบ่หาแนวอันนี้ไม่ไว้นะ ลงมา
อืม เทเสยตีอ่อน เรียบร้อยบาทนี่ อ่า ไปเป่าอยู่ไหนลูกเด้อ ใส่ถุงลูกใส่ถุง ป้าป้าบาทนี่ เออเป่าอยู่ไหนลูกเด้อ เดี๋ยวแม่เอาเชือกให้เด้อ
เออ เออ
มาน่ะน่ะน่ะอยู่พื้นนะลูกพิง อ้าวหนูเพียอะไร ไอ้ยาหรอกยาหรอก โอ้ my god อีกแล้ว มาแล้วมาแล้วเอ็มหำมาแล้วไอ้ตู้สบายดีตู้
สบายดี
โอ้ยังไงเหรอ ปองปุ้งกันแซวอยู่ เอ๊ะ
ยังนี่
กินฮอดแล้วบ่
บอก
กินฮอดจังเด้เราไม่ได้กินฮอดเจ้ากะ
บอกไปเฮียนบอก
ไปกันน้องไปดิ
เฮ้ยวิวเลย
วิวยังบ่ได้มา
บอกไม่อันนี้วะเอออ่ะฮะ
มาใช้นุ่มหน่อย
ขอใช้เชือกฟางเอาเด้อหามเด้อ
ชินบ่
อาชินเพ่ๆค่ะ
ให้รถมาเอาชีรถชินจะได้หรือบ่
ที่
ชิน
อยู่ในเฮือนเนาะในเฮือนมันก็บ่ได้กว้างไปพี่น้อง
หาไปนะ
หืม อืมปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด น้องพิงกินได้ละ นะไปเบิ่งหดเข่าอีกก่อน ปลาเผาอยู่หันชิมหาโต แซ่บได้พักไหนกินกับพันกับปุ่นนะ
บอกพัชรโกบ
ผักผักชะละเกาะ
สามสาม
เปิดไพ่มาชินเด้อ ฮะเปิดไพ่ไปก่อนเด้อ
สามเหงา
ตัวเด้อ
ถามสาม
อ่าเนาะ ข้างในคึดขึ้นให้ไม่ตู้เดี่ยงผู้เนาะคนเด็กน้อย เบิ่งก่อนช่องเบิ่งก่อน <laughs> อย่าเล่นกันนะลูก บ่เล่นไล่กันนะนั่นลูกล่ะ ตกโซฟาหายได้ลูก หืม เขายังดิ่งกัน โอ้ไม่ตู้รักษากุ้มเลยไม่ตู้เลย
นี่มันกุ้มหลงลาย
ยังมากุ้มโอ้นี่ยังว่าลายยังอ่ะนี่ ยังบ่พอแจ้วล็อกอ่ะนี่
อ๋อ อ๋อ
บ่ บ้านยังมานี่ดูบอกเอ้ยสอนแน่
วันนี้มันนี่นะ
หุย วันที่ยังมานี่น่ะ จำได้แต่เช้าหกกันแล้วเจ้านะ
เป็นพวงเลย
โอ้ปิดประตูว่าได้ยันฝน ว่าอย่าตกให้เราหนึ่งว่าแรงเนาะพอได้มีหมู่ขึ้นๆแน่
เนี่ยเปิดไฟแล้ว
ลูกศิษย์ ยังเขา
ถุงยางยังบ่เสียงเป่า
จะไปเพื่อนมันเกิดไผก่อนหนึ่งบะถงเลยแต่บ่ได้เอาออกอะนะ
ขอดหัวได้นะ
มันดอก จะได้แก้แล้ว อืม
เหนียวเนาะ
ผักกะหล่ำนี่พัดจะมีสองหัวกับพ่อจ้ะหน่อย มีแก๊สหนึ่งนะ
สองหัวสองหัวก็ได้
อืม จังเฉดน้อยๆดิผักละลายวะ
บ่งมีวะ
บ่ผักกะหล่ำก็แซ่บอยู่ ปลาเผา เย็นมาเลยจ้ะนี่ก็นำปลาเผาออกเนาะยายมั้ย
ซึบเม็นเลย
ยาดอกมันจะไง เนื้อมันจะนิ่มนวล
อย่ามาคือปลามาชุบ
หืม ปลาปลาชุกบ่ ปลาปลาชุกไปห้าเจ้าของห้านแน่หมดนี่
มะพร้าวอ่ะ
สั่งมาตั้งแต่ว่านี่ปลาปลาชุกอยู่ อืมมาได้พักนี่กะเท่าไรก็เย็นนะซื้ออันนี้พักนี่
ห้าสิบ
หาสิบเลยนี่
สี่สิบ
สี่สิบบ่
สี่สิบ
อยากได้กำหนึ่งบ่ กำหนึ่งหาพันเอาก็บอกเอาเป็นกำเราอ่ะ
เป็นกั๊บนี่ว่ะห้าสิบแต่ว่าสามหัวแล้ว
ปดกำหนึ่งกดหาพันเพิ่นว่ะ อันนี้ได้พักกันนี่เนาะ
กำปลาซิ่งดิ
กำชิ่งหมูดิ้วเป็นกำ
บอกเจ้าเข้าใจมันอะไรวะเอาเข้าใจว่ากำหนึ่งก็หาพันคือบอกเอาเป็นหัวรถเหรอหัวหนึ่งหาพันเราอะปัญหาสิบปัญหาสิบมาได้สามหัวหนึ่งเราอะ โอ้ยว่ะ
ที่ตู้ไม่ใช่ใช่
อย่าละ หมูหมูใส่สองถุงได้หมูกะ
ทำอยู่หากะ
เจ็ดโมงแปดโมงหัวติ มันมีอย่างเฮาก็มีแต่อันเฮาผัดหมีไว้แล้วก็หนึ่งลูกชิ้นไว้ ปลา ปลาเฮากะเพราเลย ผู้แผนกเผายังบ่อันใดปลาพุดติ ปีกะปีก่อนนะ อ่ะปะบาดนี้ ต้มไข่ไว้อยู่ไปใส่ในกระโตกเพิ่น อ่ะสั่นพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ ตั้งแต่ไปหับน้องผิงอยู่โรงเรียนเนาะเดี๋ยวมันชียาวชียืด เอาโจโจ้ไปสำนีก่อนมีแม่ครัวมาซอยได้สบายใจได้วันนี้ <laughs> ไปชวนมาเลย หายห่วงเนาะหลับหน้ายังบ่ได้เอาตามเรามาแต่หน้าผู้เจ้า พักนี่กินกระพันกระปุ่นกับคักแรง หอมเปร เท่าไรก็ใจเย็นอันอันมาสามพันบ่วันหนึ่งนะ อยู่หน้าเขาได้บักหลายหนึ่งคนเหรอแต่ว่าว่ายังอยู่หน้าคนเนาะ
ว่าวันนั้นอีเมลว่าอยู่ในห้างซื้อยังเหรอ
อ้าวเธอว่าสิขี่รถไปเอา ขี่รถไปกับเช้าพันพอดี เติมน้ำมันรถให้อีก อืม
เพลงหนอกเพลงหนอกยังแม่นี่
ไปไปกันบานี้ อ่ะโอเคสาวเย็นสบายดีป้าลุงเนี่ย
โดยสำบายด
โดยเมื่อได้มันเกิดเจ้านะ
ี มันเกิดความมีแต่มือมันตาย
<laughs> มันตายกูเยอะมันตายนะ
มันตายก็มาจักกันนะ มันเกิดเราข่อยนะเออ
เออ เกิดเพิ่นนะฮู้แต่วันตายเอ้าวันตายก็คือสิฮู้เนาะ เฮายังบ่ฮู้แล้ววันตายเว้ยพี่น้องเอ้ย อาซันโอเคคลิปนี้ก็พอดีแจ้วว่า ในทุรินเว้ยพี่น้องเอ้ยแจ้ววานนั่นก็รอถ่าแม่อ้วนมาเฮ็ดเนาะ พอดีแม่อ้วนเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดให้ โดยก็จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอขอบคุญขอบคุณป้าลุง หลายๆเด้อแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อและแม่อ้ายและเอื้อยเนาะที่ได้ซอยเบอร์เดย์น้องพิงพ่อพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อแต่ทางเฮาก็สิได้ขอขอบคุณขอบคุณอีกเทื่อนึงเนาะโดยหาคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเด้อ